สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับ ลูกค้าครับวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตทำการรีวิวถ่ายคลิปรถบ้านสภาพผมให้ดีมากเลยนะครับคันนี้นะครับลูกค้าบอกไว้เลยว่าตัวนี้เป็นรถบ้านแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ใช่แค่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับไม่เคยเป็นแท็กซี่นะครับไม่เคยมีประวัติการชนหรือว่าพลิกคว่ำมาก่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วรถคันนี้นะครับคุณลูกค้าครับเจ้าของเดิมดูแลรถไว้ดีมากๆเลยนะครับคุณลูกค้าภายนอกเนี่ยจะมี ริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานนะครับ นะฮะแล้วยิ่งภายในนะครับคุณลูกค้าภายในคือสวยมากนะครับคุณลูกค้าเป็นเครื่องหนังนะครับเป็นเครื่องหนังเป็นมีลายไม้คาดให้ด้วยนะครับลูกค้าตัวนี้เป็น หนึ่งจุดหก นะครับ หนึ่งจุดหก G VVTi นะครับเป็นรถยนต์ปี สองพันเจ็ด นะครับลูกค้าโอ้โหปีสูงมากๆเลยนะครับ หนึ่งจุดหก G VVTi นะครับรถยนต์ปี สองพันเจ็ด นะครับเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับพวงมาลัย power นะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกุญแจรีโมทนะครับมีกุญแจรีโมทให้คุณลูกค้าสองชุดเลยนะครับคุณลูกค้าเอกสารครบพร้อมโอนนะครับพรบภาษีไม่ขาดนะครับยิงยาวถึงปีหน้าเลยนะครับสองห้าหกแปดนะครับโอเคครับคุณลูกค้าครับเดี๋ยวเรามารับชมการรีวิวถ่ายคลิปรอบๆคันกันได้เลยนะครับนะฮะมากันเลยครับคุณลูกค้านะฮะเริ่มต้นกันด้วยด้านหน้านะครับคุณลูกค้าครับด้านหน้าหล่อๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะฮะ รถไม่มีประวัติการชนหรือว่าพลิกคว่ำมาก่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วเป็นรถบ้านแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะคุณลูกค้านะนะฮะใครที่ได้ไปนะครับคุณลูกค้า ขอขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยแล้วราคาคุณลูกค้าราคาคุณลูกค้าสามารถจับต้องได้อย่างแน่นอนนะครับราคาผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่ถูกจนเกินไปและก็ไม่แพงเวอร์จนเกินไปนะครับคุณลูกค้าครับอย่าลืมว่า รุ่นนี้เป็นรุ่นที่คนใช้เยอะนะคุณลูกค้านะฉายาเขาก็คืออันติสหน้าหมูนะครับอันติสหน้าหมูเป็นรุ่นที่คนใช้เยอะนะครับคนใช้เยอะอะไหล่หาง่ายนะครับไม่ค่อยพังไม่ค่อยเสียนะครับนะฮะคุณลูกค้าตัวนี้จะได้เป็นมีแอร์แบ็กด้วยนะครับแอร์แบ็กก็คือถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับหนึ่งลูกนะครับแล้วก็จะได้เป็นระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะโอ้โหสุดยอดมากๆใครที่ได้ไปนะครับคุณลูกค้าผมขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับแล้วคุณลูกค้าจะรู้สึกได้เลยว่าลูกค้าจะรู้สึกถึงความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับกับรถยนต์คันนี้นะครับสภาพพร้อมใช้งานได้เลย เครื่องช่วงล่างนะครับเครื่องช่วงล่างคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซ่อมถ้ามีการซ่อมหลังจากซื้อขายจากผมคุณลูกค้าสามารถเก็บเงินจากผมได้ทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับผมผมรับประกันให้ด้วยนะครับแล้วก็ผมมีการรับประกันหลังการขายให้คุณลูกค้าเครื่องเกียร์เนี่ยผมให้เลยสองเดือนเต็มๆนะครับคุณลูกค้าเครื่องดีมากเลยนะคุณลูกค้านะเปิดเครื่องมาเนี่ยแบบว่าชนิดที่ว่าไม่มีเยิ้มไม่มีหยดเลยนะฮะคุณลูกค้าอ่าตอนนี้เนี่ยเรามารับชมรอบๆคันกันก่อนนะครับนะฮะคุณลูกค้าเรื่องของสีสันภายนอกนะครับคุณลูกค้าผมให้เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณลูกค้าจะมีริ้วรอยบ้างแหละนะฮะคุณลูกค้าริ้วรอยขูดขีดบ้างเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานแต่สีไม่มีแตกไม่มีโป๊ะมานะครับนะฮะสีเดิมโรงงานเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะหลังคงหลังคาไม่ซีดไม่ด้านนะครับคุณลูกค้าดูได้เลยนะครับผมเงาวับแบบนี้เลยนะครับนะฮะและมีกันศาสตร์มาให้ด้วยนะครับของอันติสนะครับมีทั้งหน้าทั้งหลังและก็ทั้งซ้ายและก็ทั้งขวานะครับคุณลูกค้านะฮะนี่เลยสวยๆเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ สวยมากเลยนะครับสวยๆมากมากๆเลยผมให้มากๆเลยแหละนะฮะแล้วเขาจะมีไฟเลี้ยวตรงหูกระจกด้วยนะครับสองฝั่งด้วยนะครับนะฮะคุณลูกค้าตัวนี้เป็นตัวท็อปของรุ่นนะปีศูนย์เจ็ดด้วยนะคุณลูกค้านะปีสูงมากๆเลยนะครับเหมาะมากๆสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถบ้าน ราคาหลักหมื่นนะครับแล้วเหมาะ เหมาะไปมากกว่านี้อีกอ่า ชนิดที่ว่าลูกค้าที่ว่าแบบว่าหารถมือสองราคาหลักหมื่นหาแบบว่าปีไม่ต่ำมากต้องคันนี้เลยนะครับคุณลูกค้าปีศูนย์เจ็ดนะครับผมนะฮะคุณลูกค้าถือว่าปีสูงมากๆเลยทีเดียวนะครับนี่เลยครับผมนะฮะ คันนี้ผมทดสอบไปแล้วนะครับคุณลูกค้าจากกรุงเทพมหานครนะฮะกรุงเทพมหานครถึงโคราชได้แบบสบายๆนะครับอ่าเดี๋ยวเรื่องไฟหน้านะครับไฟหน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะขัดให้ใหม่นะครับเพราะว่าอ่าผมเพิ่งขับมาจากกรุงเทพมหานครนะครับตอนนี้ผมแวะอ่าล้างอาชีพหนึ่งรอบนะครับเนื่องจากว่าเจอฝนระหว่างทางนะครับผมแวะถ่ายคลิปอยู่ที่ปั๊มบางจากอ่าสูงเนินโคราชนะครับ นะฮะก่อนจะเข้ากุดจิกก่อนจะเข้าโคกวดนะครับคุณลูกค้านะฮะรีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมกันก่อนเลยใครที่ได้ชมคลิปนี้ได้เปรียบเลยนะครับคุณลูกค้าเพราะว่ารถสวยมากๆเลยนะครับผมนะฮะใครได้ไปไม่ผิดหวังเลยนะครับใคร ที่ต้องการอันติดหน้าหมูต้องคันนี้เลยนะครับคุณลูกค้านะโอเคเรื่องของภายนอกนะผมสรุปให้ก่อน ก่อนที่เราจะได้รับชมคลิปภายในนะครับคุณลูกค้า ภายนอกสีสันผมให้เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สีไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวไม่ซีดไม่ด้านนะครับจะเป็นสีเดิมโรงงานทั้งลำเลยทั้งคันเลยนะครับนะฮะคุณลูกค้านะจะมีร่องรอยขูดขีดบ้างเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าโอเคมา แล้วก็เครื่องอ่ะเครื่องช่วงล่างก็ให้ดีมากเช่นเดียวกันนะครับซื้อไปใช้งานได้เลยไม่ต้องซ่อมถ้ามีการซ่อมโทรมาหาผมผมยินดีให้ค่า อ่าเรียกได้ว่า ผมจ่ายแทนให้นะครับคุณลูกค้าผมจ่ายแทนให้เลยนะครับถ้าถ้ามีการซ่อมแซมขึ้นมานะครับรับประกันกันขนาดนั้นเลยนะครับอ่ามาชมแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายครับ สวยไหมครับคุณลูกค้า สวยงามมากๆมีลายไม้คาดให้ด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับไฟประตูประตูติดหมดเลยนะครับภายในเนี่ยผมบอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ นี่เลยครับผม เจ้าของเดิมดูแลรถได้ดีมากๆนะครับนะฮะสวยๆนะครับเบาะไม่มีไม่มีขาดนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นเอกสารชุดโอนนะนะฮะคุณลูกค้า เอกสารชุดโอนครบเลยนะครับมีให้อย่างละสองชุดเลยนะครับเอกสารล้นๆเลยนะครับไม่มีขาดแน่นอนนะครับนะฮะคุณลูกค้าเป็นรถบ้านแท้ด้วยนะครับคุณลูกค้ารถบ้านแท้ไม่ใช่แท็กซี่แน่นอนนะครับล้านเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณลูกค้าซื้อไปโอนไม่ได้ผมยินดีคืนรถคืนตังเต็มจำนวนที่ซื้อขายกับผมแล้วก็ถ้าตรวจสอบว่า รถคันนี้เคยเป็นแท็กซี่มาก่อนผมก็ซื้อคืนอีกเต็มราคาเช่นเดียวกันนะครับคุณลูกค้านะฮะไม่ใช่แค่พูดแต่ปากผมมีการทำสัญญาซื้อขายกันเวลาเวลาที่เราซื้อขายกันนะครับมีใบซื้อขายครอบคลุมให้เรียบร้อยนะครับคุณลูกค้านะฮะถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยผมจะรับผิดชอบเต็มๆเลยนะครับอ่ามาชมด้านในกันต่อ ลูกค้าครับคอนโซลด้านหน้า คอนโซลด้านหน้าคือสวยมากคุณลูกค้า นะฮะคอนโซลด้านหน้าสวยมากๆเลยลูกค้าดูได้ครับเดิมๆนะครับเครื่องเสียงเดิมนะครับใช้งานได้ครบปกตินะครับฟัง วิทยุได้ ซี ดี ได้นะครับผมนะฮะและคุณลูกค้าดูครับดูความสะดวกสบายนะครับแอร์ auto ด้วยครับใช้งานได้ครบทุกจุดเลยนะครับเดี๋ยวพอผมขึ้นไปนั่งฝั่งคนขับเดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะครับผมนะฮะตอนนี้เราดูชิ้นส่วนนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับคุณลูกค้านี่เลยครับสวยไหมครับคุณลูกค้า สวยมากสะอาดมากนะครับคุณลูกค้ากลิ่นพลาสติกที่มันแบบว่าใหม่ๆมันยังอยู่เลยนะครับคุณลูกค้านะต้องขอบคุณเลยต้องขอบคุณเจ้าของเดิมมากๆนะครับดูแลรถได้ดีมากๆเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะเบาะแบบว่าขาวมากคุณลูกค้า ไม่มีสกปรกเลยครับนะฮะ นี่เลยครับ สวยมากๆเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวชมด้านหลังกันต่อ มากันเลยครับ ชมด้านหลังกันต่อครับคุณลูกค้าครับ ผมใจร้อนนะครับคุณลูกค้าอยากจะให้คุณลูกค้าได้ชมคลิปนะครับแล้วเป็นช่วงเวลาช่วงเย็นๆด้วยบางคนเนี่ยเพิ่งเลิกงานมาอะไรประมาณนี้นะครับผมอยากให้ดูก่อนเลยนะครับ มันเจอฝนระหว่างทางนะครับก็เลยแวะล้างอาเฉดแล้วก็รีบมารีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมนะครับ เผื่อลูกค้าที่ว่ากำลังมองหารถนะครับสภาพดีๆปีสูงๆนะครับ ต้องคันนี้เลยนะคุณลูกค้านะนะฮะ แล้วเบาะหลังจะมีที่กั้นระหว่างผู้นั่งโดยสารนะครับซ้ายกับขวานะครับและมีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าโอ้โหสุดยอดมากนะครับสุดยอดมากๆเลย นะครับ เบาะก็สามารถที่จะพับได้นะคุณลูกค้านะดึงตัวนี้ขึ้นนะครับดึงตัวนี้ขึ้นสองตัวแล้วก็พับยาวลงมาได้นะครับผมนะฮะ นี่เลยนะครับ สวยงามมากๆเลยอ่าส่วนโตโยต้าตองหนึ่งนะครับตอนนี้ติดจองแล้วนะครับคุณลูกค้าที่ผมลงไว้เมื่อวานนะครับก็จะได้นำส่งอ่าคุณลูกค้าที่อยู่นครนายกนะครับบ้านนานครนายกนะครับในวันเสาร์วันที่สามสิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปส่งให้นะครับผมโอเค นะฮะ ด้านในฝั่งซ้ายผ่านไปนะครับต่อไปนะครับเราไปชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารฝั่งขวากันบ้างครับคุณลูกค้าครับ สวยมากครับคุณลูกค้าสติกเกอร์นี่คืออยู่ครบเลยนะครับนะครับคุณลูกค้านะครับ หนึ่งจุดหก G VVTi นะครับ Corolla Altis นะครับโอ้โหสุดยอดนะครับใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ นะฮะ อ่ะชมด้านหลังครับประตูหลังฝั่งขวาครับคุณลูกค้าครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับลายไม้เนี่ยมีให้รอบคันกันเลยทีเดียวนะครับนี่เลยครับผม เบาะสวยๆนะครับเบาะสวยมากเบาะไม่มีขาดนะครับ เบาะให้สภาพดีเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ รถบ้านมันก็เป็นแบบนี้แหละครับคุณลูกค้าสภาพดีนะครับ นี่เลยครับผมเพดานนี่คือแบบว่าขาวจั๊วะเลยนะครับคุณลูกค้าโอ้โหเจ้าของเดิมสุดยอดมากนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณเจ้าของเดิมมากๆที่ดูแลรถได้ดีขนาดนี้นะครับ ซึ่งเป็นผลดีต่อคนที่จะซื้อรถคันนี้ต่อไปนะครับ แล้วคนที่ซื้อต่อไปก็คือแบบว่าได้รถคุณภาพอ่ะคุณลูกค้าได้รถที่ดีที่มีคุณภาพนะครับเอาไปใช้งานกันอีกยาวๆนะครับ อีกสิบปียี่สิบปีไม่พังแน่นอนลูกค้านะฮะ นี่เลยครับผมสวยงามนะครับ ข้างในคือขาวจั๊วะนะครับ นี่เลย เบาะหน้าสะอาดมากนะครับคุณลูกค้า ไม่จะมีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดหัวเปิดท้ายให้คุณลูกค้าได้รับชมนะครับ อ่าปึ๊บเปิดหัวตรงนี้เปิดท้ายตรงนี้นะครับแล้วก็ถังน้ำมันก็เปิดตรงนี้นะครับคุณลูกค้าอ่ะเดี๋ยวเรามาชมทีละลำดับทีละขั้นตอนนะครับคุณลูกค้า สวยมากๆเลยคุณลูกค้าจังหวัดไหนจะได้เป็นเจ้าของนะครับมาลุ้นกันนะครับมาลุ้นกันว่ารถคันนี้จะอยู่กับโบ๊ทซื้อขายรถยนต์มือสองได้กี่วันนะครับ นะฮะ นี่เลยครับฝากระโปรงหลังเดิมแท้นะครับจากศูนย์จากโรงงานนะครับคุณลูกค้านะฮะลูกค้าลองชมได้เลยนะครับ ลูกค้าที่ดูคลิปนี้ก็เปรียบเสมือนคุณลูกค้าได้ดูได้มาดูด้วยตาของตัวเองนะครับผมก็พยายามจะจะถ่ายให้ครบทุกช็อตทุกทุกจุดนะครับคุณลูกค้านี่เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ส่วนสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะได้ภาพนิ่งนะครับสามารถ add ไลน์เข้ามาได้นะครับที่ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์นะครับผมถ่ายภาพนิ่งเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็คลิปวิดีโอเนี่ยผมจะอัปเดตลงตรงช่อง YouTube ให้ลูกค้าได้รับชมนะครับนี่ครับ ยางไหลมีให้ครบคันยางไหลสภาพดีมากนะครับแม่แรงมีให้ครบคันนะครับเครื่องไม้เครื่องมือมีให้ครบเลยนะครับด้านหลังสวยมากสะอาดมากเลยนะครับคุณลูกค้า เนี่ยเลยนะครับโอเคครับไป ลำดับต่อไปเราไปฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์แล้วก็ดูชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องกันต่อนะครับคุณลูกค้า นะฮะ สวยมากเลยคุณลูกค้าเป็นสีดำแบบว่า เป็นสีแบบว่า ชนิด ผู้นำหลายๆฝ่ายนะครับ ค่อนข้างที่จะเลือกใช้สีดำนะครับ นี่เลยยิ่งล้างยิ่งสวยนะครับสีดำเนี่ย นะฮะโอเคโอเคมากันเลยครับ ปึ๊บ ผมบอกเลยว่า ห้องเครื่องสวยมากนะครับคุณลูกค้า ความสวยงามของห้องเครื่องเนี่ย ผมให้สวยมากเลยครับคุณลูกค้า ฝากระโปรงนะครับเดิมแท้จากโรงงานนะครับโตโยต้านะครับยังอยู่นะครับ ลูกค้าลองชมได้นะครับ นี่เลยครับชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องครับ สวยมาก นะครับ กระปุกเบรกนะครับกระปุก power นะครับกระปุก เอ่อ เอ บี เอส นะครับครับกระปุกฉีดน้ำฝนนะครับ ลูกค้าลองดูคานหน้าได้นะครับ เดิมแท้ จากศูนย์จากโรงงานนะครับคุณลูกค้านะครับแผ่นสติกเกอร์เดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับ นี่เลยครับ แบต Panasonic นะครับสตาร์ททีเดียวติดง่ายๆเลยนะครับไม่มีงอแงนะครับ นี่เลยครับ มกยังอยู่ครบนะครับมกอยู่ครบและแผ่นเพจอยู่ครบนะครับปีศูนย์เจ็ดแท้นะครับคุณลูกค้าดูได้นะครับนี่เลยครับ ศูนย์เจ็ดนะครับเป็นรถยนต์ปีศูนย์เจ็ดปีสองพันเจ็ดนะครับปีสูงมากๆเลยนะครับคุณลูกค้าลองลองชมชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องนะครับ คือแบบว่าขาวมากอ่ะคุณลูกค้าไม่มีชนิดที่ว่าน้ำมันเยิ้มหยดย้อยเลยนะครับนะฮะ สวยๆแห้งๆนะครับ เนี่ยครับคุณลูกค้า โอเคนะครับ สิบหก วาล์วนะครับ หนึ่งจุดหก G V V T I นะครับคุณลูกค้าโอเคเดี๋ยวลำดับต่อไปเราไปสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าเพื่อที่จะได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับนี่เลยนะครับคุณลูกค้าจะมีกุญแจรีโมทให้แบบนี้สองชุดนะครับนะครับแล้วก็จะมีกุญแจล็อกเกียร์นะครับล็อกเกียร์ล็อกเอ่อพวงมาลัยด้วยนะครับครบครันกันเลยทีเดียวนะครับคุณลูกค้านะฮะ ไปกันเลยครับ มากันเลยครับมากันเลย อ่าขออนุญาตนั่งในรถสักครู่เดียวครับ คุณลูกค้าเห็นไมค์คุณลูกค้าจะร้องว้าวนะครับ หนึ่งสองสาม เครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับโอเคผมเปิดแอร์ก่อนนะ กด auto เลยครับคุณลูกค้า นี่เย็นสบายนะครับ เอ่อแอร์เนี่ยเป็นระบบแอร์ auto นะครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าสามารถปรับอุณหภูมิได้นะครับนะฮะตอนนี้ผมตั้งไว้ที่ ยี่สิบสี่องศาจุดห้านะครับผมสามารถที่จะลดได้นะครับคุณลูกค้านี่ครับ คุณลูกค้าต้องการความหนาวขนาดไหนคุณลูกค้าปรับได้เลยนะครับนี่เลยครับ ยิ่งอุณหภูมิลดก็ยิ่งเย็นก็ยิ่งหนาวนะครับส่วนเครื่องเสียงนะครับคุณลูกค้ากดตรงนี้เลยครับ เดิมแท้จากโรงงานใช้ได้นะ เมื่อสักครู่นี้ผมยังฟังอยู่เลยนะครับ เออ เดี๋ยวนะ เอฟ เอ็ม อ่าเป็นไงครับคุณลูกค้า โอ้โห สุดยอดเครื่องเสียงแปลว่าเบสนิ่มๆนะครับเป็นดอกเดิมของศูนย์ของโรงงานด้วยนะครับ ลูกค้ามาต่อกันด้วยเรือนไมล์นะครับเข็มเรือนไมล์นี่ขึ้นครบทุกเข็มเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องความเร็วนะครับความร้อนนะครับแล้วก็น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับตอนนี้เหลือครึ่งถังนะครับตอนนี้ประหยัดน้ำมันมากนะครับคุณลูกค้าประหยัดมากนะเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ครับแล้วไมล์คุณลูกค้าดูได้ สองแสนสี่หมื่นสี่พัน สองแสนสี่หมื่น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่าสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย สองแสนสี่หมื่นหนึ่งหนึ่งพันหกสิบเอ็ดกิโลนะครับคุณลูกค้าสองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหกสิบเอ็ดกิโล เท่านั้นเองนะครับเป็นรถบ้านแท้นะครับคุณลูกค้าไมล์ถือว่าน้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยไม่ช้ำเลยนะครับคุณลูกค้ามีแอร์แบ็กให้ด้วยนะครับคุณลูกค้าครับโอเค ไป เดี๋ยวผมจะพาคุณลูกค้าไปฟังเสียงเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะครับ มากันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวให้ชมกระจกนะครับ ใช้งานได้ครบนะคุณลูกค้านะนี่เลยครับผมใช้งานได้ครบเลยนะครับ นี่ครับผมโอเคขึ้นไปนะครับด้านหน้าซ้ายนะครับ ด้านหน้าดัง ด้านหลังขวานะครับต่อมาก็จะเป็นกระจกฝั่งคนขับนะครับสามารถใช้งานได้นะครับโอเคส่วนกระจกอมองข้างก็สามารถใช้งานได้นะครับเราปรับตรงนี้นะครับคุณลูกค้า โอเคครับใช้งานได้นะครับใช้งานได้โอเค ครับต่อมาครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์ใกล้ๆกันนะครับคุณลูกค้า นะครับฟงไฟสว่างไสวอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟผ่าหมากดูนะครับ อ่า ผมจะให้คุณลูกค้าดูไฟตรงกระจกนะครับ นี่เลยนะครับคุณลูกค้า นี่ครับจะมีไฟตรงหูกระจกด้วยนะครับซ้ายขวานะครับติดครบปกตินะครับคุณลูกค้า นะฮะ นี่เลยครับติดทั้งซ้ายและก็ขวานะครับ นี่เลยครับผม ไฟต่ำไฟสูงไฟตัดหมอกติดหมดเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ นี่เลยครับผมโอเค ลูกค้าลองฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เสียงเครื่องเงียบมากครับเดี๋ยวผมจะดึงที่วัดน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับ ดึงให้สุดเลยคุณคุณลูกค้านะครับ นี่ซัดยาวมาจากกรุงเทพนะ เป็นไงครับคุณลูกค้า เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันไม่มีสะดุดใดๆทั้งสิ้นนะครับคุณลูกค้า เครื่องยนต์เดินเรียบมากๆเลยนะครับอย่าลืมนะคุณลูกค้าเครื่องยนต์คันนี้นะครับกับเกียร์นะครับผมรับประกันให้คุณลูกค้าสองเดือนเต็มๆนะครับนับจากวันที่ซื้อขายกับผมนะครับคุณลูกค้ามั่นอกมั่นใจได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ เรียบร้อยครับผมนี่คือการรีวิวถ่ายคลิปนะครับตามสไตล์ของโบซื้อขายรถยนต์มือสองครับ Toyota Corolla Altis ครับปี สองพันเจ็ด นะครับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก G VVTi นะครับเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกุญแจรีโมทเบาะหนังนะครับระบบเบรก เอ บี เอส ดิสเบรกสี่ล้อนะครับแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยฝั่งคนขับนะครับและก็ที่สำคัญเป็นรถบ้านแท้ล้านเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญไปมากกว่านั้นราคาคันนี้ลูกค้าสามารถจับต้องได้สามารถเป็นเจ้าของได้แน่นอนในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าโอ้โห แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองคุณลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้เลยนะครับซื้อขายกับผมนะครับนำเอกสารชุดโอนไปโอนเป็นเจ้าของได้เลยนะครับโอนจังหวัดไหนก็จะกลายเป็นรถจังหวัดนั้นนะครับคุณลูกค้านะฮะราคาที่ผมตั้งไว้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทสามารถลดหย่อนได้นะครับสามารถลดหย่อนได้จากราคาที่ซื้อขายกันนะครับจากราคาที่ผมตั้งไว้นะครับแต่ถ้าหากคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเดินทางมารับผมมีบริการจัดส่งให้ได้ด้วยถึงหน้าบ้านนะครับจะมีค่าส่งนะครับคุณลูกค้าขึ้นอยู่กับระยะทางขึ้นอยู่กับจังหวัดของคุณลูกค้าอยู่นะครับ นะฮะคุณลูกค้าอยากเป็นเจ้าของอย่าลืม เบอร์โทรศัพท์เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า นะครับแล้วก็ add ไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือว่าคุณลูกค้าจะต้องการที่จะวิดีโอคอลมาดูรถสดๆได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ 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 ห้า สี่ สี่ ศูนย์ นะครับโอเคครับคุณลูกค้าก่อนจากการผมขออนุญาตให้คุณลูกค้ากดติดตามช่องของโบ๊ทซื้อขายรถยนต์มือสองเอาไว้นะครับเพื่อที่คุณลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็คันต่อไปที่ผมลงขายนะครับนะฮะโอเควันนี้ไปก่อนแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับคุณลูกค้าครับอย่าลืมนะ ศูนย์ แปด ห้า ห้า เจ็ด ห้า สี่ สาม หก เก้า แปดหมื่นเก้าพัน บาทไม่ต้องไปผ่อนรายเดือนนะครับซื้อจ่ายเงินสดรับเล่มรับเอกสารไปโอนเป็นเจ้าของได้เลยครับโอเควันนี้ผมโบนะครับพร้อมกับอันติสสวยๆคันนี้เลยนะครับผม ห้า สี่ สี่ ศูนย์ เก้า กรุงเทพมหานครขออนุญาตกลับลาไปก่อนครับเอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วก็คันต่อไปวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ